ไทยแลนด์ตกอันดับดัชนีท่องเที่ยวโลก มีปัญหาด้านนโยบายและเงื่อนไข ยุบยับ สิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย มันคนละส่วนกันนะครับ เดี๋ยวจะมีคนเถียงว่ายังเห็นคนอยากจะมาเที่ยวเยอะแยะอะไรเงี้ย อันนั้นคือส่วนที่เขาไปโฆษณา ก็เขาเก่งโฆษณาให้คนอยากมา คลิปของการท่องเที่ยวเนี่ยนะมีรูปปั้นยักษ์ อะไรอะวัดโพหรือวัดแจ้งไม่รู้อะมายืนอยู่กลางถนนอย่างเงี้ยของจริงมันมีไหม ก็ถ้าโฆษณาทำสวยทำดีก็ต้องคนอยากมา แต่ว่าถ้ามี หน่วยงานต่างๆเขามาสำรวจ ปัจจัยจริงๆแล้วเนี่ยก็พบว่ามีหลายอย่างที่ ไม่เอื้อเมื่อเทียบกับประเทศอื่นเขา ฉะนั้นพอมาจัดอันดับดัชนีวัดผลต่างๆ คือให้คะแนนประมาณนั้นแหละ ให้คะแนนมันก็ถ้าเทียบกับปีก่อนๆก็ถือว่าตกอันดับ คือไม่ใช่ว่าประเทศอื่นเขาไม่เป็นในเรื่องของหลังจากโควิดมา แต่ว่าเขาก็มีการปรับปรุงอะไรต่างๆ แล้วก็พอมาแข่งกันปุ๊บเราก็ตกอันดับนะครับ คือส่วนตัวนะครับไม่ได้บอกว่าถูกนะ ส่วนตัวคิดว่าปัญหาต่างๆยังคงมีมากมายที่พูดมาตลอดเลยก็คือ เรื่องของความสะดวกสะอาด แล้วก็ปลอดภัย ที่ค่อนข้างแย่ แต่ข้อดีนะพูดไว้ก่อนข้อดีที่วงเล็บที่ชาวต่างชาติมักจะมอง ซึ่งเป็นสิ่งที่กลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ไม่ว่าคนจัดการประเทศนี่เอาพูดนี่ไม่ได้หมายถึงคนทั่วไปหรือคนทำงานเกี่ยวกับท่องเที่ยวนะหมายถึงคนที่ออกนโยบายคนที่มีหน้าที่ต้องทำเพราะว่าของมันดีอันนี้ยอมรับ ของมันดีแต่ว่าอยู่ในมือของการจัดการที่ ไม่รู้เหมือนกันก็เขาให้อันดับให้ตกอันดับนี่ใช่ไหมนั่นแหละก็คือปัญหาที่การจัดการ ฉะนั้นของมันดีเสน่ห์ที่ดึงดูดต่างชาติก็คงประมาณว่าชอบคนไทยชอบบริการ แล้วก็ อาหารต่างๆหลากหลายแล้วก็ราคายังถูก ใช่มีของดีแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย ภูเขาทะเลอะไรมีหมด นี่คือสิ่งที่ดีแต่ว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีก็อย่างที่บอก ฉะนั้นต่อให้การจัดการมีปัญหายังไงก็ยังจะมีคนอยากมา แต่ปัญหาคือระยะยาวเพราะว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยคือของเดิมเขาก็อาจจะชอบจากภาพพจน์คือเราอาจจะสร้างชื่อเสียงไว้ดีตั้งแต่สมัยก่อน ที่บรรพบุรุษเขาทำไว้ดีแต่ถ้าเกิดว่ารุ่นนี้ก็หรือรวมถึงรุ่นถัดไปก็ยังทำเสียอยู่อีกนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันระยะยาวจะเป็นยังไงเพราะว่าคนเก่าที่เคยชื่นชอบเนี่ยส่วนมากก็อายุเยอะขึ้นทั้งนั้นแล้วคนรุ่นใหม่ล่ะจะยังชอบอยู่ไหมที่โตขึ้นมาเนี่ย ที่ยังไม่ได้รู้จักไทยตอนที่มีชื่อเสียงเนี่ย ครับก็ตามหัวข้อนะครับ การท่องเที่ยวเนี่ยก็คือเป็นมีข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ไทยแลนด์ก็ ตกอันดับจากดัชนีสากล ย้ำนะครับว่าตัวปัญหาจริงๆคือการจัดการไม่ได้เกี่ยวกับคนในประเทศหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ ความอะไรนะองค์ประกอบหรือความมีเสน่ห์ของประเทศอันนั้นไม่เกี่ยว ของดีเมื่ออยู่ในมือการจัดการที่ไม่ดีก็ย่อมจะมีปัญหา ก็คือ การจัดอันดับการท่องเที่ยวเนี่ยในปี 2021 นะครับ ก็คือไทยแลนด์ตกมาอยู่อันดับที่ 36 ก็ย้ำว่านี่คือเมื่อมีคนมาวัดมาตรฐานให้เรา มันตรงกันข้ามกับภาพพจน์คนอาจจะอยากมาเยอะ เพราะว่าเราไปโฆษณาไว้เก่ง นะแต่พอมาจริงปุ๊บคือ ได้สมใจหรือเปล่าหรือ มีความสะดวกสบายอย่างที่คิดหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง ก็คือตกอันดับเพราะว่าปัญหาด้านความปลอดภัยเราก็จะได้ยินข่าวนะล่าสุดใช่ไหมขับรถชน นักท่องเที่ยวที่ขี่ จักรยานที่อยุธยา รวมทั้งก่อนหน้านั้นก็มีข่มขืน ฝรั่งชาวสวิสที่ไปเดินป่า ก็ใช่ก่อนโควิดก็มีคือจริงๆอ่ะมันมีเยอะแต่ก็จำได้อยู่แค่นี้แหละก็ก่อนโควิดก็เรือล่มนักท่องเที่ยวชาวจีน นะเรือล่มแล้วก็ยังไงต่อไม่รู้ตอนนั้นชาวเน็ตของจีนก็แบนเราไป ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว แล้วพอเปิดมาปุ๊บยังไงหวังว่าเขาจะมาเยอะ11ล้านคนเหมือนกับปี 2019 จะเป็นไปได้หรือ คือเรามีปัญหาเรื่องนี้ทีไรนะครับก็จะมีคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาแก้ต่าง คือเราอยากจะเห็นการที่ว่า 1คือชดเชยให้กับคนที่เขามีปัญหาอย่างไร2คือจะมีมาตรการที่มันถาวรจริงๆไม่ใช่ว่าแค่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เสร็จแล้วก็พอเรื่องเงียบปุ๊บก็จบกันไป คือเหมือนแบบว่าเป็นวาระแห่งชาติเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยด้านการท่องเที่ยวอะไรประมาณเนี้ย ไม่มี มีแต่บอกว่าผมก็ทำเต็มที่แล้วประเทศของเราตอนนี้อยู่ในภาวะยากลำบากเราก็ต้องช่วยๆกัน ไม่รู้ใครพูด แต่นี้เขาบอกว่าเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียกับเวียดนามเนี่ยได้ปรับปรุงเรื่องพวกนี้แล้วนะครับก็หมายถึงเรื่องของความปลอดภัยต่างๆจาก117ประเทศเนี่ยไทยแลนด์ก็ตกอันดับหมายถึงว่าคะแนนก็ตกจะได้ 4.3 จาก 7 คะแนนเหมือนจะเยอะนะเหมือนจะเยอะ อินโดนีเซียได้อันดับ2ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็หมายถึงอันดับ2ด้าน เป็นอันดับที่ดีแล้วมั้งก็คือกระโดดขึ้นมาจากอันดับที่44มาเป็น32ของเราเมื่อกี้เท่าไหร่30 36มั้ง อันนี้นี่อันดับ36ตกจาก35อันนี้อินโดนีเซียเพิ่มจาก44มาเป็น32อันดับดีกว่าเราแล้วไง เวียดนามไต่ขึ้นมาจากอันดับ60มาเป็นอันดับที่52คือก่อนหน้านี้เวียดนามนี่คือไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดก็คือไม่ได้เน้นการท่องเที่ยวอะไรมากแต่ว่าพอมาเน้นปุ๊บก็ ไต่ขึ้นมาเลยสิงคโปร์ก็เป็นอันดับ น่าจะเป็นอันดับหนึ่งแหละเป็นท็อปเลยของ ภูมิภาคนี้แล้วก็อันดับก็ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลง ย้ำว่าอันนี้คือจากการที่มีคนมาวัดผลให้นะไม่ใช่ว่าจากการที่มีจำนวนคนเข้าหรืออะไรอันนั้นเราเคยได้เยอะก่อนโควิดเนี่ย เราเป็นท่องเที่ยวอันดับ4ของโลกนะครับอันดับ4ได้ยังไงก็ไม่รู้นะ แล้วตอนนี้หลังโควิดจะเป็นอย่างไร แล้ว คะแนนเนี่ยเขามีให้ก็คือ 1-7 คะแนน ไม่ก็คือ 1 นี่คือบ๊วยสุดเลย ประสิทธิภาพแย่มากหมายถึงว่าเขาจะแจกแจงหลังจากนี้ว่ามันมีด้านไหนบ้างนะครับ ก็คือ 2 กุญแจหลักที่ ไทยแลนด์มีปัญหา ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม และนโยบาย การท่องเที่ยวและเงื่อนไขต่างๆที่มันยุบยับเกินไป ก็มาพูดถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมความปลอดภัย ไม่รู้ว่า safety กับ security นี่มันต่างกันยังไงนะ <laughs> เลยเรียกรวมว่าความปลอดภัยเฉยๆเราได้อันดับที่ 92 ของ 117 ประเทศมั้งที่พูดไปตอนต้น ด้วยคะแนน 4.3 ใน ล้าหลังกว่าประเทศในอาเซียนก็คือประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งได้ 5.4 อย่างที่บอกคะแนนยิ่งเยอะยิ่งดีไง ในเรื่องของความสุขภาพและความสะอาดได้อันดับที่ 74 ไหนโฆษณานักอ่ะการแพทย์ดี ความสะอาดนี่คงยากหน่อยเดินไปตามถนนหนทางก็เห็นอยู่ได้คะแนน 4.3 แล้วพอมาถึงในมุมของนโยบายการท่องเที่ยวเนี่ยนะเรามีการท่องเที่ยวที่ชอบแตกไปโฆษณาเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ อันดับที่ 88 ด้วยคะแนน 3.7 อย่างที่บอกยิ่งน้อยยิ่งแย่ ซึ่งเป็นอันดับต่ำที่สุดในภูมิภาค ก็ซึ่งได้เฉลี่ย 4.4 คือทั้งภูมิภาคเฉลี่ยกันได้ 4.4 แต่ไทยแลนด์ได้ 3.7 ก็คือยิ่งน้อยยิ่งแย่ แต่ว่าดัชนีเรื่องของความยั่งยืนไม่รู้ความยั่งยืนอะไรนะมันมาจากมันเกี่ยวกับอะไรบ้างก็ไม่รู้นะความยั่งยืนเนี่ยThailand improve เหรอแต่ว่าได้ยังคงได้ 3.6 คะแนน อันดับที่ 97 lowest in the region เลยต่ำที่สุดในภูมิภาคอีกเช่นเคย คือจากที่อ่านมานี้ไม่รู้อะไรดีกว่าเขาบ้างก็คือส่วนใหญ่จะต่ำหมดเลยนะครับถ้าเทียบกับภูมิภาคก็คือเทียบกับประเทศใกล้เคียงกันนี่แหละไม่ต้องไปพูดถึงประเทศไกลๆเขาหรอก ก็เลยสงสัยว่าก่อนโควิดเนี่ยที่เคยบอกว่าท่องเที่ยวอันดับ4คืออันดับ4คือเรื่องของจำนวนคนที่มานะครับแต่ว่าเรื่องของรายได้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะไม่ได้จำเป็นว่าต้องมีคนเยอะถึงมีรายได้เยอะนะ แต่เราก็จะบอกว่างั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะเอาคนน้อยแต่มีคุณภาพเนี่ยเขาจะชอบพูดตลอดเราจะมีนักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามาเที่ยวไทยในปีนี้10ล้านคน ไม่รู้วัดจากอะไร แต่จริงๆก็คือต้องทำให้ตัวเองมีคุณภาพก่อน แล้วมาพูดถึงราคากันบ้างนะครับสำหรับภูมิภาคนี้นะเรื่องของราคาเนี่ยเป็นจุดเด่นอยู่แล้วถ้าไม่ถูกนะไม่มาหรอกไปถามคนมาเที่ยวดิ ถ้าเอาต่อให้เขาบอกว่าชอบการบริการชอบอาหารชอบอะไรแต่ถ้าเกิดมันแพงขึ้นมาเนี่ยเขาจะยังมาเยอะกันอยู่ไหมฉะนั้นประเทศ ในแถบนี้ส่วนใหญ่เรื่องของราคานะครับราคาก็คงหมายถึงค่าที่พักค่าอาหารค่าเที่ยวค่าอะไรต่างๆเนี่ยต้องได้เปรียบกว่าที่อื่นเขาอยู่แล้วเพราะราคาถูก แต่ว่าของไทยแลนด์เรื่องของการแข่งขันด้านราคาเนี่ย ก็จะยังคงแพ้ประเทศอื่นเขาอยู่ดี แสดงว่าประเทศอื่นเขาถูกกว่า ก็คือได้ 5.6 คะแนน ก็คือยิ่งเยอะยิ่งเยอะยิ่งดีไง แต่ว่าโดยเฉลี่ยของภูมิภาคนี้ได้ 5.8 ก็คือโดยรวมแล้วราคากลายเป็นแพงกว่าเขา มันจะมีปัญหาอะไรก็มีปัญหาสิ ถ้าเกิดว่าประเทศอื่นเขา improve ขึ้นมา อย่างเช่นพัฒนาการบริการ เรื่องของอาหารก็อร่อยไม่แพ้กันนะ ใช่ไหม ราคายังถูกกว่าบริการดีกว่า แล้วก็พัฒนาพวกโรงแรมหรือสถานที่ท่องเที่ยวให้มันดี โรงแรมสวยๆ สถานที่ท่องเที่ยวดีเป็นระบบระเบียบ ในขณะที่เรายังคงสกปรก ยังคงเอาแต่ขาย แล้วราคายังจะแพงกว่าเขาอีก ก็จะเสียเปรียบด้านการแข่งขันแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ ประเทศเราในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ต่อให้เสียเปรียบเขายังไง เราก็จะยังคงอยู่กันได้ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร เราเป็นไม่สู้กับใคร ย้ำว่าที่พูดทั้งหมดนี้หมายถึงคนจัดการทั้งสิ้นเลยนะครับ มันก็เลยจะนำมาซึ่งความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนได้ยากเหลือเกิน ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ มันเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ มาตั้งนานแล้ว ช่างมันเถอะ มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าเปลี่ยนคนจัดการไม่ได้ <laughs> เปลี่ยนนิสัยพวกนี้เขาไม่ได้ อันนี้คือมุมมองของผู้ประกอบการไทยเองนะครับ ต้นตอของปัญหาก็คือกฎหมายที่ล้าสมัย แต่ชอบออกกฎนะ แต่ออกมาแล้วล้าสมัย การดำเนินงานที่ไร้ประสิทธิภาพ แล้วก็ สังเกตนะว่าเขาจะชอบออกกฎกันมาก แล้วก็ออกกฎมาแล้วก็คือบอกว่าเราจะต้องทันสมัยตามโลกใบนี้ให้ทัน แต่ว่าไม่ดูตาม้าตาเรือว่า คือประเทศเขาเรียกอะไรนะ อย่างเช่นที่เพิ่งออกกฎมาอะไรเกี่ยวกับ คุ้มครองข้อมูลอะไรเนี่ยนะ ก็คือเราจะต้องเหมือนกับยุโรป เพราะยุโรปเขาทำกันมาได้เป็นปีแล้วเหมือนกัน แต่ว่าไม่ดูตาม้าตาเรือนิดนึง คืออันนี้ไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะ เอาแค่ไม่เห็นด้วย เพราะว่าเราเพิ่งจะฟื้น ยังไม่ได้เพิ่งจะฟื้นนี่เพิ่งจะเปิด ยังไม่ทันจะเริ่ม ก็มีการสร้างความลำบากให้ผู้คน พอมาในมุมของเรื่องสิ่งแวดล้อม เราอาจจะเพิ่งจะเริ่มนโยบายเพื่อความยั่งยืนหลายอย่างมากในหลายปีที่ผ่านมา แต่มันยังคงช้าในทางปฏิบัติ ก็ไม่รู้เหมือนกันความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมนี่คืออะไร ในเรื่องของกฎหมายที่ล้าสมัยเนี่ย ก็ มันก็มีการกระทบกับอุตสาหกรรมของโรงแรมที่ พระราชบัญญัติเกี่ยวกับโรงแรมในปัจจุบันก็ยังคงป้องกันไม่ให้โรงแรม กิจการขนาดเล็กหรือขนาดกลางที่เป็นโรงแรมเนี่ยได้สามารถลงทะเบียนอย่างถูกต้อง อันนี้เราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่แน่นอนนะล้าสมัยแน่ๆ แต่ที่แน่ๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต่างประเทศเขาทำแต่ว่าไม่รู้เราทำหรือเปล่า คือแต่ละเมืองเนี่ยเขาจะไม่มีเก็บภาษีของเมืองของตัวเองใช่ไหมซึ่งเก็บผ่านทางโรงแรมนี่แหละ ก็คือชาร์จเพิ่มไปในค่าโรงแรมนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะเป็นงบหมายถึงเมืองท่องเที่ยวนะ ก็จะเป็นงบของเมืองนั้นเลย ไม่ใช่ว่าต้องไปส่งส่วนกลางแล้วรอส่วนกลาง อะไรนะ ปันส่วนบุญมาให้หรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมันควรจะเป็นงบของเมืองนั้น เพื่อเขาจะได้เอาไปทำถนน พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว อย่างเช่นถ้าเป็นชายทะเลอย่างเงี้ยเราอยากจะเห็นทางเดินริมทะเลที่ยาวสุดลูกหูลูกตาที่แบบดีๆ เป็นแบบว่าพื้นสวยๆเดินทางเดินริมทะเลสวยงาม มีเก้าอี้ให้นั่งชมวิวเนี่ยพื้นฐานน่ะ อันเนี้ยเอาแค่พื้นฐานแค่เนี้ยยังไม่มีเลย นะ คงจะมีบ้างแต่ว่ามันน้อยมากๆ ก็คือเขาไม่มีงบในการพัฒนาไง ส่งให้ส่วนกลางก็ส่วนกลางก็ไม่รู้เหมือนกันเอาไป ตามละลายแม่น้ำที่ไหน แล้วส่วนหนึ่งเลยก็คือเอาคิดว่าไอ้ที่เขาบอกว่านโยบายการท่องเที่ยวอะไรที่คะแนนได้น้อยกว่าเจ้าอื่นเขาเนี่ยนะเงื่อนไขการท่องเที่ยวเนี่ยคงหมายถึงการสนับสนุนพวกอุตสาหกรรมท่องเที่ยวด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาพอมีโควิดแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเขามีการ support ที่ค่อนข้างต่ำ ก็คือโครงการอะไรที่เขาออกมาเนี่ยไม่ได้สนับสนุนโรงแรมได้เต็มที่เท่าที่ควร แล้วก็เขาบอกว่าปัญหาด้านของความปลอดภัยและความมั่นคงเนี่ยก็เป็นปัญหาของประเทศมาหลายปีแล้ว ซึ่งทางคนจัดการประเทศเนี่ยก็ควรที่จะ จริงจังกับเรื่องนี้ มากขึ้น ก็อย่างที่เล่าไปตอนแรกนะครับ มีปัญหาเรื่องรถชนที่อยุธยาปุ๊บ สิ่งที่ทำก็คือแก้ต่างเฉยๆ ซึ่งเราอยากจะเห็นไงว่าหลังจากนี้จะชดเชยให้กับคนที่เดือดร้อนที่ประสบปัญหาอย่างไร ซึ่งเขาไปแล้วเนี่ยนะเราก็ไม่รู้จะชดเชยยังไง แต่ว่าต้องมี action อะไรให้มันมากกว่านี้ หรือว่าจะมีแบบว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวต้องมาก่อนอะไรก็ว่ากันไป เอาแต่เรื่องโควิดอย่างเดียวนะ แล้วก็จากการจัดอันดับนะครับในตอนท้ายนี้ประเทศที่ได้อันดับ top ของดัชนีการท่องเที่ยวนะครับก็คือญี่ปุ่น ตามมาด้วยอเมริกา สเปน ฝรั่งเศส เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรเลีย อังกฤษ สิงคโปร์ และอิตาลี อ้าว อันดับไอการท่องเที่ยวอันดับ 4 ของโลกตอนนี้ไปอยู่อันดับเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ วงเล็บอันนี้คือจากการที่มีคนมาจัดอันดับให้นะ เรื่องของตัวเลขคนที่เข้าจริงก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็มารอดูกันต่อไปนะครับ ก่อนโควิดเคยได้เป็น ท่องเที่ยวอันดับ 4 ของโลกในแง่ของจำนวนคนนะครับ แต่รายได้ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อันดับ 4 ของโลกจำนวนคนแต่รายได้เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วหลังโควิดล่ะจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ